มามาพี่น้อง นี่ข้อยสิพามาเบิ่งปลาที่ข้อยย่างไว้ ย่างแต่เดึกๆพู้นพี่น้อง เบิ่งมาเปิดเบิ่งว่าเพิ่นพอพลิกพอหมังหรือจั่งใด โอ้พอกลับทางแล้วตัวนี้พี่น้อง นี่ล่ะย่างปลาแบบสมัยเก่าสมัยแต่พ่อแต่แม่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิกลับทางก่อนเนาะ โอ้ย ควรก็บ่ควรพี่น้องเอ้ย น่ะ มันก็พอพลิกพอหมังแล้วตั่วล่ะพี่น้อง มันสิกลับได้บ่นี่ <laughs> พี่น้องบางท่านก็สิว่า อั่น คือ คือเฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่ค่อยถูกตาเนาะ ข้อยก็เฮ็ดคือข้อยเคยเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย แห้งก็แห้งบัดเฮ็ดจั่งใดสิพลิกได้ล่ะบัดนี้ สิบ่ได้กลับจั่งฝาผาแยงซะบ่พี่น้อง ค่อยแกะค่อยพลิกเอาเนาะ เพิ่นสิมุ่นพี่น้อง อื้อ พลิกบ่ได้เลย มุ่น มุ่นแยบๆ ข้อยย่างแห้งโพด ย่างแห้งโพดเพิ่นพลิกบ่ได้พี่ อื้อ แน่น แน่นตึกเลยพี่น้อง เพิ่นแห้งเลย เพิ่นกรอบเลย เพิ่นกรอบเพิ่นเลยพลิกบ่ได้ ย่างเนื้อปลาก็สุกไปเลยเด้อค่ะบ่แม่นตากเนาะ เนื้อปลามันจะบ่เหนียว อื้อ เอาออกก็บ่ได้บัดนี้พี่น้อง บ่แม่นสิไปทางเย็นก่อนซะบ่บัดนี้ อื้อ แกะก็แกะบ่ได้ แกะบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ปลาเพิ่นสุก โอ้ย ข้อยก็ยอมแล้วนั่น แกะบ่ได้เลยพี่น้อง ปลาเพิ่นตัวติดกัน เฮ็ดจั่งใด ต้องท่าให้เพิ่นอันนั้นก่อนบ่ ต้องท่าให้เพิ่นเย็นก่อนบ่ ปลาเพิ่นสุกพี่น้อง ปลามันหลายเนาะ ตากบ่เบิดก็ตากติดกัน มันก็เลยสุกใส่กันบัดนี้ กว่าจะได้กินของแซ่บมันบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง กว่าจะได้กินของแซ่บเนาะ ค่อยแกะค่อยง่ายยังสิได้ตอนคำเนาะพี่น้อง อ๋อ เนื้อมันสุกเนาะ แกะบ่ได้เด็ดเด็ด โอ้ยปวดหลัง อืมข้อยสิกลับทางพี่น้อง กลับทางปลา โอ้ยปวดหลัง ปวดเอวปวดเอว กลับทางปลา